สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ Tiki Torture นะคะ ด่านทะเลค่ะ ในด่านที่ สิบเอ็ด จนถึงด่านที่ สิบห้า นะคะ ตอนนี้พี่ปุ๊กเล่นต่อมานะคะ เล่นมาตั้งแต่ด่านหนึ่งยันด่านนี้เลย ถ้าเกิดน้องๆพิมพ์คอมเมนต์มา เอ่อ บอกก่อนหน้านี้ก็คือพี่ปุ๊กไม่ทราบจริงๆ ยังไม่ทันได้อ่านนะคะ อ่ะ มาต่อกันเลย โอ้ย อยากได้อะไรที่มันแบบดีๆอ่ะ กำนัดมันจะใช้ได้หรอ มันเป็นพื้นทะเลอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ ไอตัว ตัวนี้นี่มันเป็น มันสร้าง damage สร้าง barrier แต่ก็โดนไอตัวผลักมันผลักไปได้อยู่ดีนะ กำนัดมันจะดีไหม คือพี่ปุ๊กไม่แน่ใจว่ามันจะเจอในน้ำได้หรือเปล่า มันจะลงไปในน้ำได้หรือเปล่า ลองดูก่อนทุกคน ลองดู เอาจริงๆ คือไม่รู้จริงๆนะ ตอนนี้หมัดเด็ดของเราอยู่ที่กริมโรสนะคะ ในการจัดการ นี่ plant food ก็ไม่มีใช่ไหมจากด่านที่แล้วเนี่ย เอามี มีมาสองอยู่ เอ้ย พี่ปุ๊กอยากรู้ว่ากำนัดมันใช้ได้เปล่า ในทะเลอ่ะ กำนัดในทะเลใช้ได้เปล่า ไว้มาดูกันทุกคน ดูข้างบนแล้วรู้เรื่องเลย ว่าใช้ได้ไม่ได้ รู้เรื่องเลย งำ งำ โอเค มันไม่มาสักที ใส่ด่านนี้ แม่งใช้ไม่ได้ กำนัดใช้ไม่ได้ กำนัดใช้งานไม่ได้ ซื้อมาเสียเลย ไม่ใช่ซื้อ เอามาเสียเลยทุกคน โอเค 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 รู้เรื่อง โอ๊ย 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 อันสุดท้ายแล้วเหรอ อันสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้ ไม่มี plant food effect เลย มีอยู่สองอัน เอาไว้ต่อชีวิตกับด่านหน้าค่ะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่า เอากำนัดมาทำไม ในทะเลกำนัดใช้ไม่ได้ เอาตัวนี้มาผลักซอมบี้ให้กลับไปที่ข้างหลังๆหน่อย ไปค่ะ มีกากันทั่วค่ะ เอา เอ็ก เค อี อี มาด้วย โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ มา ค่อยๆ มา มาด้านไหน ใส่ ง่ำ ง่ำ ง่ำก่อน ง่ำก่อน เดี๋ยว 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 ไอเนี้ย ขอใช้สักครั้งนึง เดี๋ยวหาว่าเราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวหาว่าเราไม่ได้ใช้ ขอใช้บ้าง งามงามงามขอกัดขอกัดขอกัดมั่ง ไอ้เอ๊ะอ่าหัวแตกแล้ว เรียบร้อยค่ะ ในด่านทะเลนี่ชอมเปอร์ถือว่าแบกเลยนะ <laughs> เป็นตัวแบกให้กับเราเลย อ่ะบล็อกโคลี่มาแล้วค่ะทุกคน คิดถึงพี่บล็อกโคลี่มาก แต่บล็อกโคลี่จะจัดการตัว อันนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเกือบลืมเอาใบบัวไป โอเค ต้องเตือนกันเลยนะไม่เอาใบบัวมานี่จบเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยปลูกทานตะวันก่อน รอบนี้เราจะมาเน้นจากข้างหลังก่อนนะคะ โอเค ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ เอาตังค์ไม่มี ตังค์ไม่มี โอเค ค่อยๆค่อยๆใส่บรอกโคลี ตุ้ม เอาอะไรดีอะเอาบ้องชอยดีไหม บ้องชอยโชก โอ้ทุกคนมันมาเยอะมากอะ จำเป็นจะต้องเอาบองชอยมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่ Plant Food Effect ก่อนค่ะเพราะว่ามันเยอะจริงๆไอ้ตรงเนี้ยอ้าวแล้วทำไมไม่โดนเลยอะ งง คือมันไม่ขึ้นมาเหรอมันไม่ขึ้นมา ปังเออทำมึนงงทำมึนงงหน่อย ฮึบ ฮึบกิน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 ปลาหมึกกินปลาหมึกเฮ้ยบรอกโคลีจัดการไอ้นี่ได้เหรอ บรอกโคลีจัดการ จัดการตัว ไอ้นี่ได้อะ ใจเย็นๆดิ ใจเย็นๆดิ งามกินปลาหมึกซะ โอ้โห กิมรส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  เออ อ่ะกากระทั่วมาตรงนี้เฮ้ยพี่ปุ๊กว่า น่ากลัวว่ะ น่ากลัวว่ะ กิมรสแถว เออมันรู้ด้วยนะว่าจะควรจัดการตัวไหนก่อน โอเคย้ายมาตรงนี้ไหม ย้ายมาไหม เออเออย้ายมา ชอมเปอร์ช่วยกัดต่อ ชอมเปอร์ช่วยกัดต่อ กิมรถ กิมรถผิดตัวรอบนี้ผิดตัว เดี๋ยวรอรอกินรถแป๊บหนึ่ง ขาดไม่ได้เลยกินรถ อึ๊บ มาอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวนะ ใส่ชอมเปอร์ไอ้ใส่บ้องชอยแล้วก็ จัดการก่อน โอเค ส่วนข้างบนเนี่ย โอ้ ฮึบ เออ เอ้ยใจเย็นก่อนดิ อือเอาแถวไหนดีวะเนี่ย เอาวาบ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 มาแถวเดียวกันเลยไหม วาบมาเออให้มาอยู่แถวเดียวกัน โอเค เฮ้ยระเบิดแล้วทำไมตัวนั้นมันระ ตัวน้ำมันระเบิดไปด้วยวะ คือมันเหลือตัวสุดท้ายไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่มันไม่เข้ามาใช่ปะถ้าเหลือเหลืออยู่ตัวสุดท้ายนี่คือหัวขาดเลยใช่ปะ โอเคด่านสิบสาม complete ค่ะถือว่าได้ ยังไม่ได้อะไรที่แบบว่าฉันประทับใจเลยอะ เอาเอาเอาผึ้งไปแล้วกันนะเอาผึ้งไป โอ้ย ไหวไหมพี่บล็อกโคลี่ไหวไหม มันมาเยอะไหวไหม อยากปลูกทานตะวันอีก ไม่มีตังค์เลย โอเคปลูกก่อนก็ได้ เอาวางมานี่ก่อน ตูม ปลูกก่อนค่ะ เอาโผล่ขึ้นมากินด้วยเหรอ เอามามามาว้ามา ทำไมว้ามาตัวเดียวอ่ะ เป็นตัวเดียวที่คุ้มค่า งำ คลิ เอ้ยฉันยังไม่ได้ใช้ไอ้ผึ้งนี้เลยอ่ะ เดี๋ยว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 ไปไหนไปไหนวางมาก่อนวางมาก่อนวางมาก่อนเออ โอเค อย่าปล่อยให้แตกพี่ปุ๊กชอบแบบว่าปล่อยให้แตกไง โอเค ฮึบ ง่ำ เอาวะ เอ้ย เงินไปไหน เงินหายไปไหนหมดเนี่ย เออ เอาละทุกคน มาแล้ว มาแล้ว พี่ปุ๊กไปจัดการแถวบนก่อน อ่า ตัวนี้มา นี่ว่ามา เอ้ย อย่าบอกวาร์ปกากระทั่วมาด้วย แม่งเปลี่ยนเลนเฉย อ๋อ โชคดีตาย <laughs> กลัวไม่ตาย เรียบร้อยค่ะ ด่าน สิบสี่ ต่อไปด่านสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ไปกัน Heat Seeker ไม่มาสักที ตัวนี้ละกัน อ่า พี่ปุ๊กก็ใส่ให้เต็มเลย ฮึบ วางบล็อกโคลี่ไว้ตรงเนี้ย ฮึบ โอเค แถวบน โอเค ค่อยๆใส่ให้เต็ม ปึ๊บ ปั๊บ ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ไป เดี๋ยวมันโผล่ขึ้นมา มันก็ตายเอง โอ้มีตัวโผล่ ลืมไปเลยอะว่ามันมีตัวโผล่แบบนี้ขึ้นมาด้วยอะ ไม่อยากใช้ plant food เลยอะ ไม่อยากใช้ plant food จริงๆ ใช้เหอะ <laughs> โอ้โห ยังไงทานตะวันเราก็เสีย โอ้โห อย่าลืม ตอนนี้คิดถึงนี่แล้วอะ คิดถึงตั๊กแตนแล้วอะ ไม่มีตั๊กแตนเลยเหรอ นั่นไง มันดึงของเราไปแล้ว มันดึงของเราไปแล้ว อย่า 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 โอ๊ย วางบล็อกโคลี่ โอ๊ย วางไม่ได้ เฮ้ย มันดึงบล็อกโคลี่ไม่ได้เหรอ เฮ้ย มันดึงบล็อกโคลี่ไม่ได้ อ๊บ เฮ้ย มันดึงบล็อกโคลี่ไม่ได้จริงอะ เอาดิ เฮ้ย ถ้าดึงไม่ได้นี่เสร็จเลยนะ รู้จุดอ่อนแล้วอะ เฮ้ย ดึงไม่ได้จริง ดึงไม่ได้จริง ชอมเปอร์กัดเลย โอเค <laughs> เสร็จ เสร็จ เสร็จฉันแล้ว เสร็จฉันแล้ว ป้อมปราการฉันไม่แตกแล้ว โอเค ระเบิด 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 ระเบิดมา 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 ไม่วาร์ปเลยมาหน่อยอะ ไอตัวข้างหลังมันมาช้า อาศัย เอ เค อี ด้วยค่ะ สุดยอด สุดยอดบรอกโคลี คือไม่ต้องกังวลแล้วอะ บรอกโคลีคงจะหนักค่ะ ดึงไม่ได้ เชือกขาดก่อน <laughs> โอเค คือเท่าที่ดูบรอกโคลีจะแตกก็ต่อเมื่อเจอปลาหมึกค่ะ แล้วก็เจอ กากันทั่ว บรอกโคลีก็จะแตก ใส่เข้าไป เนี่ยดูดิ ยังไม่แตกเลยอะ แม้แต่ตัวแรกก็ยังไม่แตก ยอดมาก เร่งเวลาแล้ว เร่งเวลาหน่อย โอเค ป้อมปราการบรอกโคลี ของฉัน อึ๊บ เรียบร้อย เริ่มรักบรอกโคลีมากก็ตอนนี้แหละ <laughs> โอเคค่ะ เลเวล สิบห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูกันนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะคะ พี่ปุ๊กก็จะเล่นไปเรื่อยๆ สิบหกถึงยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวเล่นต่อเลยนะ โอเค เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย